พอมันแยกออกไปเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ ไอตัวที่เขาเรียกจิตประภัสสร หรือตัวที่มันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะเราเรียกอะไรก็ได้มันไม่มีชื่อมันไม่มีชื่อบอกเราหรอกว่าเป็นอะไรแต่เรารู้ว่าตัวเนี้ยคือจิตดั้งเดิมมันมีความรู้สึกแค่นี้ว่านี่คือจิตแท้จิตดั้งเดิมของเรา ไม่มีอะไรเข้าไปกระทบมันได้เลย มันดูไอ้ตัวเนี้ย หลงไอ้จิตตัวแรกที่เราคิดว่าเป็นเราเนี่ยหลงว่าอันนี้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพระ เป็นโยม เป็นกำแพงเป็นวัดน่ะไอ้ตัวนี้มันอยู่นี่ แล้วถ้าได้ตัวนี้แล้วเนี่ยมันไม่เสื่อม ไม่เสื่อมไม่เสื่อมจนทุกวันนี้ใครจะบอกอุตริอุตริหมายถึงว่า อวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตนที่เรามาเปิดเผยเป็นธรรมทานเนี่ย คนที่เข้าถึงง่ายๆ มันมีฮะ เราก็ปฏิบัติมา เยอะในเรื่องก่อนที่จะบวชนะแต่ตอนบวชเนี่ยมันได้พรรษา2และใช้ระยะเวลาในการนั่งเนี่ย โดยที่ตั้งแต่เห็นตั้งแต่ต้นได้รูปนามขั้นแรกมารู้ทีหลังนะมารู้ทีหลังว่าคือรูปนาม ได้รูปนามไปเห็นจิตตัวที่มันปรุงแต่งไอ้ตัวนี้คือรูปนามนั่นแหละเขาเรียกรูปนามไปเห็นจิตตัวแรก แล้วก็เห็นลึกเข้าไปจากตัวเนี้ยที่มันเป็นที่เขาเรียกจิตประภัสสรอ่ะมันจะทะลุลึกเข้าไปตัวเนี้ยแล้วมันจะอยู่อย่างนั้นไม่หายไปไหนแต่แรกๆเนี่ยมันจะชัดมาก ไอ้ตัวนี้ความเข้าใจผิดของคนที่ไม่มีครูบาอาจารย์ มันก็กลัวเสื่อมเพราะไปอ่านตำราไว้ว่าถ้าเล่าให้คนฟังจะเสื่อมมันจะเป็นไปตามที่เราคิดเลย มันจะเป็นไปตามที่เราคิดเพราะฉะนั้นความคิดเนี่ยอันตรายมาก ถ้าเราไปอยู่ในกรอบในความเชื่ออะไรต่างๆนะมันจะบล็อกเรามันจะบล็อกเราให้เราออกจาก ความเป็นจริงออกเข้าถึงความเป็นจริงไม่ได้เราก็จะติดอยู่ในกรอบ ที่จะพูดเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยให้เป็นวิทยาทานถ้าใครอยากรู้มาพิสูจน์มาฟังได้ที่วัดบ้านเดือ เราไม่อยากพูดมาเป็น ทางเนี้ยนะคือมันพูดเรื่องคนที่ได้ง่ายๆคนที่เข้าถึงจริงๆอ่ะถ้าได้แล้วไม่ต้องไปฟอกมันเปรียบเทียบเหมือนเราอ่านหนังสือเราอ่านได้ทุกวันเนี้ยเราก็ไม่ได้ไปตอบแทน ครูบาอาจารย์นะพอเราอ่านได้แล้วต่อให้เราไปฆ่าครู ไอ้คนที่เราเคยสอนหนังสือเรามาเนี่ย เราก็ยังหมายถึงว่านักเรียนนะไปฆ่าครูที่สอนเรามา ก็ยังอ่านหนังสือได้เหมือนเดิมเพราะเมื่อเราได้แล้วจะอยู่กับเราเหมือนที่พระเจ้าตรัสไว้ว่าตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกและท่านบอกว่าเป็นปัจจตังผู้รู้รู้ได้เฉพาะตนคนที่เข้าถึงธรรมมีหลากหลายบางคนได้ยินได้ฟังเข้าถึงก็มีบางคนทุกข์มากๆเข้าถึงก็มีบางคนสร้างบารมีมาเต็มแล้วทำนิดเดียวก็จบกิจก็มี แต่เป็นเรื่องของตัวบุคคลแต่ว่าจิตมันสะอาดของมันอยู่แล้วไม่ต้องไปฟอกมันแต่ถูกสายครูบาอาจารย์บางท่านท่านก็ใช้ฟอกจิตชำระจิตขัดเกลาจิตอันนั้นก็เรื่องของท่านแต่คนที่เขาเข้าแบบง่ายๆที่ไม่ต้องไปฟอกอะไรซึ่งมันว่างอยู่แล้วมันไม่มีอยู่แล้ว มันไม่เมื่อมันไม่มีก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเพราะธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น นะสาธุเอวัง